สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเย้ยเคอร์ฟิวไม่กลัวโควิดบุกจับ ยี่สิบสอง หนุ่มสาวจัดปาร์ตี้อับยาคาผับดังเมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ สิบสอง เมษายนนายวุฒิพงศ์สุภาวนิชนายอำเภอเมืองสมุทรสาครรับแจ้งว่ามีร้านลักลอบเปิดบริการมีการมั่วสุมดื่มสุราและเปิดเพลงเต้นเสียงดังบริเวณศูนย์การค้าแลนด์มาร์คภายในร้านเมกาเลขที่ สามสามหกทับแปดเก้า ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจึงประสานพันตำรวจเอกศักดิ์ศรีแก้วเอี่ยมผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสาครนำกำลังไปตรวจสอบโดยมีพันตำรวจโทอภิวิทย์แจ่มแจงสวปสภ.เมืองสมุทรสาครนายสิริพงษ์กรัจเจริญปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงเจ้าหน้าที่สมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองสมุทรสาครที่หนึ่งและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครเข้าร่วมภายในร้านดังกล่าวด้านหน้าปิดประตูมีแต่เสียงเพลงเล็ดลอดออกมาอย่างด้านนอกเจ้าหน้าที่จึงเรียกผู้ที่อยู่ด้านในเพื่อสอบถามพบนายธนพัฒน์ตันบวรชัยเจริญอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นเจ้าของร้านและมีกลุ่มวัยรุ่นรวมอีก ยี่สิบเอ็ด คนกำลังมั่วสุมดื่มสุรากันอย่างสนุกสนานจากการตรวจค้นภายในร้านพบสารเสพติดเคตามีนจำนวนหนึ่งซึ่งนายธนพัฒน์รับเป็นเจ้าของและตรวจค้นกลุ่มวัยรุ่นพบยาเคตามีนน้ำหนักประมาณ สามจุดแปดสี่ กรัมบรรจุห่อพลาสติกซ่อนอยู่ที่ขอบกางเกงในของนายวรทัศน์เจษฎาลักษณ์อายุ สามสิบ ปีจึงควบคุมตัวพร้อมของกลางไว้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมแจ้งข้อกล่าวหากลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดว่าร่วมกันชุมนุมมั่วสุมกันเป็นการฝ่าฝืนข้อห้าของข้อกำหนดออกตามความในมาตราเก้าแห่งพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่หนึ่งส่วนนายวรทัศน์ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มมีสารเสพติดให้โทษประเภทสองเคตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและนายธนพัฒน์ถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนประกาศจังหวัดเรื่องปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ที่ ยี่สิบสองทับสองห้าห้าแปด ที่ปล่อยให้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่ากำหนดเวลาตามที่มีกฎหมายบัญญัติและยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้มียาเสพติดเข้าไปในสถานที่ของตนพร้อมมีสารเสพติดให้โทษประเภทสองเคตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งทางเจ้าหน้าที่นำตัวผู้กระทำความผิดทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสาครเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปและจะดำเนินการเสนอจังหวัดสมุทรสาครเพื่อเสนอปิดสถานที่ดังกล่าวเป็นเวลาห้าปีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ